ลงรูปคู่หวานใจน้องโฟมให้เห็นกันแบบชัดๆ เจมส์ จิรายุบอกว่าไม่ได้มีโอกาสพิเศษอะไร แต่ก็เป็นจังหวะเวลาที่คิดว่าเหมาะสม หลังจากลงรูปไปก็มีคอมเมนต์หลากหลาย ทั้งคนที่ชื่นชมความน่ารัก แต่ก็ยังมีบางเสียงที่แอบหวงเจมส์ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้อยากทำให้ใครรู้สึกไม่ดีเลย
จริงๆเราก็เป็นห่วงเขาอยู่นะ คือด้วยพื้นฐานนะผมก็ไม่ได้อยากทำให้ใครแบบเสียใจหรอกอะไรว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ด้วยระยะเวลาเราก็พยายามทำให้ทุกอย่างมันลงตัวที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้
หลายๆแบบก็หลายๆคนไม่ค่อยได้เห็นเจมแบบเวอร์ชันนี้ moment
อ๋อใช่ก็คือจริงๆไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบว่าลงรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็เป็นแบบเป็นบ้างเป็นครั้งคราวอะไรอย่างเงี้ย
วาระเนื่องในวาระ
ไม่มีวาระอะไรเลยครับเป็นวันธรรมดาที่แสนพิเศษ
หลังจากนี้จะได้เห็นรูปเยอะขึ้นไหมเจมส์
มากขึ้นไหมคะ
ก็ ถ้ามีโอกาสมั้งครับใช่ใช่ครับก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ทำไมเจมส์เลือกเอารูปคู่ไว้เป็นรูปสุดท้ายใน
ในโพสต์นั้น
มันน่ารักดีครับ
เออ
เรียกว่า ต้องสไลด์หากันสักหน่อย
เออให้แฟนๆได้ลุ้นอย่างนี้เหรอเธอ
<chuckles> ครับ
แต่ก็มีคนสไลด์แล้วกรี๊ดนะสไลด์สไลด์เหมือนเซอร์ไพรส์
ครับ ก็บางคนก็อาจจะเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ